หันหน้ามาสิ ว้าว เทศกาลนี้บ่มีงานมันจะแบบเพียวแล้วก็บาโบบ่เต็มสินะ
มาจะโดนสิเป็นพิษนะเนี่ย
Hello สบายดีทุกคนอยู่กับ Singnoy อีกเช่นเคยเนาะแล้วก็มือกลอง ตอนรับเข้าสู่รายการ tamjainoy อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็น่าจะสามเนาะทุกคนเบิ่งการแต่งตัวของพวกเราก็คือแปลกแม่นบ่ซึ่งตอนนี้เฮามาร่วมงานบุญบุญบั้งไฟเนาะอยู่ที่บ้าน
สะพาย
สะพายเมืองสนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักนั่นเอง แล้วก็ตอนนี้เนาะก็เขาเจ้าอันกินอีตุบเพราะว่ามื้อนี้แม่นแห่เข้าวัดแล้วมื้ออื่นแม่นจูดเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้มามื้อจูดบั้งไฟเฮาก็เลยมามื้อแห่เข้าวัดมาเก็บบรรยากาศ ตอนนี้เฮาก็แต่งตัวเป็นนายครูเนาะมาในชุดอาญาเวียดนามนี่ทุกคนเออนี่เออ แล้วก็มือกลองมาในลูกลูกศิษย์นะแต่ว่าลูกศิษย์แบบหน้าคือผีนี่เลยว่าบ่ทุกคน
ว้าว งะ
นี่เนาะเออสองคนเฮาก็จะประมาณนี้เนาะก็ท่าแบบแต่ละคนมาแล้วก็พากันไปเลาะไปย่างบรรยากาศ อ่าอยู่บ้านกันเนาะซึ่งแบบบุญบั้งไฟนี่จะแบบสามปีมีมีเทื่อหนึ่งทุกคนเฮาก็เลยอ่ะมาซะเพราะว่าจักหน่อยเฒ่าแก่ไปแล้วก็สิบ่ได้มาเอออ่ะ
นักเรียนอันนี้เป็นอาจารย์พร้อมแล้วเนาะที่จะไปอ่ากินตู้อากาศ อาจารย์อาจารย์แต่ก็เป็นนักเรียนนี่เป็นงานงานแล้วจะได้คนมาหลายมันก็จะแบบม่วนกว่านี้ทุกคนอันนี้เบาๆซอฟต์ได้ ซอฟต์
น้องเอ้ยน้องเอ้ยมีหมักไฟหมักกล้วยแล้วก็มีคุยที่หน่อยด้วยน้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมึงไฟบ้านเฮาเด้อสบายสบาย
มาแล้วเนาะ อีตุ่มอันนี้ก็กินได้กินได้บ่
กินได้เชียวกินได้
ได้ อันนี้เป็นหมู Singnoy เนาะเพิ่นว่าได้อุ้ยซาโปมันซาโปมันโยนบ่จื้อทุกคนว้ายม่วนทุกคน
อยากกินเหล้า
ตอนนี้เพิ่นแต่งหน้าแต่งตาโต
ต้องไป
ว้ายถือหอมถือหอมมาโซ่เด้ งามแล้วหันเฮ้ยงามแล้วหันเออเขาบอกบ่อยลูกงามแล้วหันสวยแกหันหน้ามาสิว้าวสวยมากตอนนี้ก็พักเบรกกินข้าวเนาะมือกล่องกะกำลังแบบเคลียร์อยู่เคลียร์น้ำกินนั่นน้ำกับน้องเนาะนานาเพ้นแต่งหน้า
แน่นอน
เออนี่อาหารเฮาตอนหาบุญบั้งไฟก็มีข้าวปุ้นเนาะนี่อันนี้เป็นน้ำแกงเด้อแล้วก็อันมักโจงเนาะเขาจะมีหลับมักโจงอันนี้ข้าวปุ้นอันนี้เป็นจานของ Singnoy กินกินสิแล้วละแล้วก็อันนี้แซ่บทุกคนทอดปลาหน่อยเนาะกรอบนี่แต่ละคนก็มาเตรียมตัวเนาะมาอัปเดตนะว้ายผู้นี้
เอาใส่ให้เออสิ่งแบบนี้ลูก
โอ้นี่อันนี้เป็นเต็มหนาเนาะเพราะว่าจะต้องไปแฮเดอัปเดตหนาใหม่แล้วทุกคนอันนี้ก็มันไปเสริมมาเนาะแบบ
อิหยังวะ
น่ากลัวท่านไหนกับท่านไหนก็กำลังแต่งตอนนี้เขาก็แบบได้เลยเนาะไปน้ำกันได้แล้วเนาะมันต้องงามบ่ล่ะ
ต้องงามบ่ได้
เทศกาลนี้บ่มีงามมันจะแบบขี้เห่อแล้วก็บาโบบ่เต็มสินะเฮ้ยเพื่อสิฮอดวัดกลาง
อีกโดน
ฉันบ่อยากค่ะ
<clears throat> ร้อนมากเลย
เหมือนไหมแกเหมือนไหมถ่ายแล้วนี่ทุกคนตอนนี้ Singnoy กำลังจะย่างไปวัดเนาะเนื่องจากว่าภาพอีคิดว่าจะขี่รถไปกันนะว่านะสาวแต่ว่าเขาจะกินเบียร์เขาก็เลยต้องย่างไปย่างไปวัดกับประมาณหาหกร้อยเมตรนี่แหละไปย่างตอนนี้ก็คือว่าคือ
คือ
คือเป็นแกสีหมูเงินสีหมูนี่เนาะ
<laughs> ป๊าดโถ
นี่คุณรู้ คุณรู้
อืม
มีคนกังไหน
ตอนนี้ก็กำลัง
ย่าง
ย่างมาทางลัดทุกคนเพราะว่าทางถนนใหญ่เห็นรถมันเต็มแล้วเขาก็ดันดันดันกันเนาะเขาก็เลยว่า
อือฮึ
เขาต้องมาทางลัดแหละแหละมันจะหอนว่าอันนี้อีกประมาณแบบประมาณหาหกลังเหือนกับหอนหนาวัดแล้วเนาะ
แม่น
ติดตามตอนต่อไปว่า
นี่บ่นาตะวันใส่ตะวันไปอีกเนาะ
หนาแบบห้าคนตื่นร้ายอยู่หรอดูสิไม่เหมือนใคร
เบิ่งแต่ชุดก็คือแบบบ่คือหมู่
อืมพูดฮอดพุ่นละ รู้สึกว่าเขาจะออกมาเบิดแล้วเขาเข้าไป หรือว่าเขามาบ่ทันตอนแห่
โอ้ยร้านก่อน
แห่แล้วเนาะ
แล้วเด้เขาเลิกแล้วเด้
โอเค
แล้วแล้ว
แก้วรายการสบายกลางเข้า
มีอาวุธแล้วเด้อไปเด้อไปเด้อ
เอาไปโยมมืออื่น อ่าเข้ามาเด้อเข้ามาเด้อเอามาตีให้พี่น้องเบิ่งเนาะกองเสียงดีตอนเทคอ่าเออเป็นดีเป็นข้ออะไรก็ดีเนาะ เออเข้ามาเข้ามา เออ เอาที่นี่โปรสันทหารเราทั้งอีเมียก็จะให้แล้วว่าทหารเรามา อาคุณพุทธไซคุณพุทธแก้ว อาสบายเหนือคุณพุทธไซเอาเลยเมื่อนี่ เออรางวัลที่สอง
มาจะโดนสิเป็นพิษนะเนี่ย
เออสามแสนกับรูปไปเด้อ โอ้ยโอ้ อาจจะได้ก็ครับเพื่อนที่ให้คะแนนเด้อครับเสียเด็กเด้อ เรื่องในให้แสนกีบเนาะ ที่สองได้ให้เท่าไหร่ อ่ามีแต่ว่าผู้ที่สองอันนี้แสนห้า
ตอนนี้แห่แล้วเนาะหอบหนึ่งเขาจะแห่อีกให้มันได้สามหอบแล้วก็จะกลับกันเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นจะแห่สามหอบ
ตีครับ ไปจังไหน เอาเอง
เขามานำลังเขากับ มาแห่นำลังเนาะทุกคน ถ้าเธอแบบในกล่อง
ที่สองเลยแสนห้า
สวย อันนี้แม่นมือกล่องเติมพลังเนาะจะแห่อีก
สองแสนเนาะ ที่สองเลยสองแสนนะพี่น้องเด้อ ที่สามได้แสน ขอเริ่มเลยนาทีแล้วครับ
แถมฟรีตัวนี้ตัวนี้แถมฟรีบ่
หนึ่งวินาทีอ่า
A few moments later.
ว้ามาที่เฮือนเฮาเองเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เฮากลับมาจากงานบุญบั้งไฟสะพายแล้วเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็มือกล้องก็ไปทำความสะอาดหน้าแต่ยังแต่วันปากของ
อือฮึ
Singnoy หั้นบ่ทันได้ล้างออกเนาะ จักหน่อยจั่งสิไปล้าง ซึ่งมื้อนี้เฮาก็มารีวิวเบิ่งเป็นจั่งใดไปบุญบั้งไฟ
ก็ม่วนอยู่ แต่ว่าไปบ่ทันเขาแห่
เนาะ
อืม
แต่แบบเฮาทันแต่แห่ฮอบน้อยๆแห่แบบแห่บ้าน บ้านใดที่มานำหลังก็จะเข้าแห่นำหลัง หรือว่าทีมใดมาแล้วก็แห่แห่สามฮอบเนาะ เฮาก็ไปย่างนำเขาทุกคน แต่ว่าที่จริงแห่บั้งไฟใหญ่ๆหั้นแล้วแล้ว แต่เฮาก็เออ
อืม
แต่ก็เห็นตามในคลิปหั้นแหละเนาะ เขาจะใส่รถใส่หยัง เออ ก็หั้นแหละทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็เออสำหรับ Singnoy เด้อ ไปปีนี้เนาะ หลังจากที่บ่ได้ไปเป็นสิบปลายปี เพราะว่าไปช่วงนั้นก็ตอนเรียนม.ฉันเรียนม.มหนึ่งมสองนี่แหละ ไปนำพ่อนำแม่เนาะ แล้วก็
อืม
ไปอีกเทื่อก็ปีนี้ทุกคน ปีสองพันยี่สิบสอง ไปเนาะ ประสบการณ์ก็คือไผสิไปก็ต้องแต่งตัวเลิศๆเนาะ
อะฮะ
แต่งแบบบ้าๆไปเลย แบบสีกดแบบไปเลยเนาะ แล้วก็อันมีอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือ
อืม หั้นแหละๆ
เอออันแหละตามที่ทุกคนเห็นในคลิปเนาะสองอย่างของผู้หญิงผู้ชายเออ แล้วก็ถ้าไผดมก็ต้องได้เสียเงินทุกคน อันนี้ต้องเตรียมเงินน้อยไปเนาะ Singnoy บ่รู้แต่ว่าแค่นี้มีเงินน้อยไปแหละแบบเขาจะเอามาให้ดมแบบหยอกอิหยังเฮาเซิ้งหยอกนี่ บัดนี้เขาก็ว่าอะดมก็ต้องเสียค่าดมเด้อบ่ได้ดมฟรีเนาะก็ต้องจ่ายทุกคน เออ แล้วก็บางคนแห่ต้นก็ว่า อ่ะ แขนต้นให้แหน่เฮาก็เฮาก็แขวนตามปัจจุปัจจัยเฮามีเนาะ อืม แล้วก็ มันเป็นแบบคล้ายๆว่าคันเป็นต่างประเทศเขาสิเอิ้นงานแบบแฟชั่นแต่งตัวแบบ
อืม
ฟรีสไตล์เลยเนาะเธอ
อะฮะ
คือแบบมีอันอิหยังเกาะฤาษีบ่ ฤาษีแบบ
อืม
อิหยังแพทย์หมอสารพัดเนาะ เราอยากแต่งเป็นหยังก็ได้ คนถือพา คนขอทาน เด็กน้อย อิหยังเอ่ย แบบได้เบิดทุกอย่าง งานนี้มันแบบ เออ แสงแสงแสงเข้าหน้าใสขึ้น แบบมันเป็นแบบอันนั้นประเพณีลาวที่ว่าม่วนอีกเป็นประเพณีเป็นบุญหนึ่งที่ม่วนน่ะ นอกจากบุญปีใหม่เราไปเปียกๆแต่ว่าตัวนี้ไปบ่เปียก ไปมีแต่แบบ
แต่ว่าม่วน
เปื้อนๆแบบคล้ายๆว่าหน้าตาหรือว่าชุดเรานี่จัดเต็มแรงเนาะ แล้วก็มื้ออื่นแม่นอันมื้อจูดเราคือสิบ่ได้ไปเนาะ เราจะพาไปแบบแห่เข้าวัดไปเบิ่งบรรยากาศ อ่า ปีนี้ก็ม่วน แต่ว่าหลังจากไปนี่แม่นฝนตกเนาะ
อืม ฝนตกแต่ตอนนี้ก็
ฝนตกแล้วก็เออ แต่ตอนนี้เช้าฟ้าแจ้งทุกคน
เซาแล้ว
ซึ่งคลิปนี้ก็เว้ามายาวแล้วก็พาไปลุยๆม่วนๆเนาะ อ่าก็จบแล้วทุกคนก็หวังว่าจะมักกันเด้อ ติดตามตอนต่อไปเนาะว่าเราจะพากันตามใจไปไสเฮ็ดหยังแหน่ สบายดีทุกคนเด้อ สบายดี บาย